สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พักเบรกเก็บผัก1วันนะคะ มาใส่ปุ๋ยให้ผักในเฮาส์แล้วก็ลงคะน้า1แปลงในเฮาส์นะคะ ใส่ปุ๋ยกับลงคะน้าเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่ายุ่งยุ่งมาก วิ่งเข้าวิ่งออกมีคนมาหาที่บ้านด้วยก็เลยไม่สะดวกตั้งกล้องถ่าย ตอนนี้ก็มารดน้ำแล้ว ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้เขานะคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ให้เขาแล้ว เดี๋ยวเราก็รดน้ำเขาให้ฉ่ำๆ ใส่ปุ๋ยพรวนดิน พรวนดินเรียบร้อย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้นานแล้วนะคะ ในเฮาน่าจะประมาณ 3 อาทิตย์ได้เนาะ ไม่ได้ใส่ให้เขาแล้วก็ตัดกะเพราไปแล้ว แล้วก็เลยได้จังหวะ งดส่งผัก เพราะว่ากะเพรามันโตไม่ทัน กะเพราโตไม่ทันที่จะตัดส่งให้ลูกค้าก็เลยเอาจังหวะช่วงเนี้ยมาใส่ปุ๋ยให้ผักดีกว่า แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเข้าสวนเก็บพริกเหมือนเดิมนะคะ พริกสุก อากาศร้อนจัดพริกสุกทุกวันเลยช่วงเนี้ย แต่พริกไม่ดกมากนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ฉีดให้ดอกไม้ข้างรั้วด้วย ต้นองุ่นไข่ปลาของเราเริ่มใบร่วงแห้งแล้วค่ะ เดือน 9แล้วอากาศยังร้อนจัดอยู่เลยนะคะต้นข้าวเราเติมน้ำให้เขาเริ่มสุกแล้วนะคะ ต้นข้าว เริ่มสุกแล้ว รวงไม่ยาวมากเท่าไหร่นะคะ สั้นๆ เพราะว่าปลูกออร์แกนิกเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ รวงก็เลยไม่ค่อยใหญ่ สวยสุดก็ชะพลูของเราค่ะ ได้ตัดขายเรื่อยนะคะ ชะพลู ปีนี้ได้ตัดขายตลอดเลย ตะไคร้กอเนี้ยเอาไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะคะ ต้นไชยา ต้นไชยาเอาไปทำอะไรกินบ้างคะ นอกจากใส่ซุปอะ งามมากเลย กินใส่แค่ในซุปนะคะ ตอนนี้อย่างอื่นยังไม่เคยทำ มีใครเอาไปทำอาหารอื่นบ้างไหมคะ แนะนำมาได้ในคอมเมนต์นะคะ ยังเป็นการปลูกครั้งแรกปีแรกแล้วก็ กินครั้งแรกด้วยนะคะ ย่านางเราก็สวยมากเลย ย่านาง โดนต้นชายาคลุมไว้แล้วค่ะ ใบสวยเขาพันไปที่ต้นชายานะย่านางอ่ะ พันขึ้นต้นชายา อยากเห็น อะไรอะ ดอกย่านางกับลูกย่านางจะได้มีโอกาสเห็นไหม น้อยหนาเราก็โตแล้วนะคะ น้อยหนาพันธุ์สีม่วงนะคะ อันเนี้ย พันธุ์สีม่วง กระถางนี้มีงอกมาหนึ่งต้นเล็กๆนะเนี่ย บางกระถางก็ยังไม่งอกนะ ไม่รู้ยังเม็ดยังโอเคอยู่ไหม ตั้งแต่เดือนเมษานะ เพาะ นานมากแล้วอ่ะ น้อยหนาจะปลูกไว้ใส่กระถางไว้กินเอง อันนี้ก็เป็นน้อยหนานะคะ พันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์สีอะไรสีปกตินะคะ สีปกติ เนี่ยเม็ดเขาอะ เม็ดเขายังอยู่นะ ยังไม่งอกอะ จิ้มไว้ก่อน เผื่อเขางอก นะเผื่อเขางอก ชะอมงามสุด ตัดยอดลงครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าเขาสูงไปจนถึงสแลนข้างบนตรงโน้นนะ แล้วก็ตัดแล้วก็เอาไปชำไว้ แต่ว่าทำท่าจะไม่รอดนะคะที่ชำ มีมะละกอมางอกตรงนี้หนึ่งอันน่ะ สงสัยเม็ดปนมากับดิน กิ่งชะอมเอาหลบไปกัน ชะอมเธอหลบไปนะ บัง นี่ย่านาง ย่านางที่เราเพาะเม็ด ย่านางที่เพาะเม็ดไว้ขายนะคะอันเนี้ย ต้นยาวแล้วนะ ต้นยาวแล้วเดี๋ยวต้องเอาอะไรมาค้ำให้เขาพันเขาเลื้อยทับกัน ต้นยาวสวยมากเลยนะคะเนี่ย ย่านางเพาะเม็ดนะคะ อายุปีครึ่งแล้วนะปีครึ่งแล้ว ต้นตรงนี้ทำไมเหี่ยวแห้งก็ไม่รู้ ใส่น้ำลงในลังโฟมด้วยนะคะอากาศร้อนรองก้นกระถางให้เขา เขาจะได้สดชื่น อันนี้ฝรั่งไส้แดงนะคะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะตาย เห็นตอเขาไหมคะแต่เขาก็แตกออกมา ต้นตรงนี้ไม่รู้จะตายหรือเปล่าแห้งเลย ฝรั่งทับทิมสยามลูกร่วงหมดนะคะอากาศร้อนจัด ลูกร่วงหมดเลย เดี๋ยวจะตอนกิ่ง ปีหน้านะคะจะตอนกิ่ง ทับทิมสยามของเรา ปีหน้าเราจะตอนกิ่งนะคะ ผักเคล เคลใบหยิก เคลใบใหญ่ เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ต้องเก็บผักเคลใบกิน ต้นมะละกอ ที่โยนเม็ดไว้แล้วเขาก็งอก อันนี้ผักหวานนะคะ ผักหวานของเรา อยากจะตัดกิ่งชำจังเลยอ่ะ แต่ว่า เหมือนกิ่งเขายังเบบียังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไว้ปีหน้าค่อยตัดชำ ฝรั่งขี้นกค่ะ ฝรั่งขี้นกลูกโตแล้วนะ อันนี้เปลี่ยนสีแล้ว สีอ่อนๆแล้วน่าจะใกล้สุกแล้วมั้งคะ น่าจะใกล้ได้กินแล้ว ชอบกรอบๆนะ ข้างในเขาจะเป็นชมพูนิดๆ ส่วนฝรั่งกิมจูยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ยังไม่โตเท่าไหร่ อันนี้กิมจู เห็นนะคะ ลูกอยู่ตรงนี้ นี่กิมจู อันนี้กิมจูนะคะ รดน้ำให้ร้อนมาก กิมจูติด3ลูก มีลูกตรงนี้ อีกลูกหนึ่ง อยู่ไหน บัง อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ อีกลูกหนึ่งกิมจูอันเนี้ย ลูกโตแล้วอันเนี้ย โอ้โห ยอดเหี่ยวเลย ยอดเหี่ยวเลย อันเนี้ยฝรั่งกิมจูเหมือนกันค่ะ แดดแรงยอดเหี่ยวเลย อันนี้ฝรั่งโอกินาวานะคะ ใบใหญ่มากเลย คล้ายๆกิมจู แต่เป็นของโอกินาวา รอลุ้นว่าเมื่อไหร่เขาจะออกลูกออกดอกนะ ต้นสวยมาก โหระพานะคะ ข้างล่างฝรั่งมีโหระพา เดี๋ยว ร้อนได้ใจจริงๆนะคะ ร้อนมากเลย อันนี้ต้นกระชายนะคะ อันนี้ต้นไพล ไพลที่เราทาแผล มีเม็ดเขียวงอกอยู่แถวนี้ด้วยนะคะ ต้นเขียว ต้นโน้นด้วย เขียว กระชายเรา ชีฝรั่ง ชีฝรั่งตายไปเยอะนะคะ ร้อนเกินไป ที่เหลืออยู่ก็ดู เห็นไหมคะ ร่อแร่ ร่อแร่ จะย้ายกระถางก็ไม่กล้า ร่อแร่เกินไป เสร็จแล้วในเฮาส์รดน้ำเสร็จแล้ว วันนี้ใช้เวลาไปตั้งแต่ 10 โมงจนถึงเที่ยงก็ 2 ชั่วโมงค่ะ ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมง ใส่ปุ๋ยพรวนดิน จัดนู่นจัดนี่ปลูกคะน้า แล้วก็คลุมฟาง แล้วก็รดน้ำ ใช้เวลาเฉพาะในเฮาส์นะคะ 2 ชั่วโมงค่ะวันนี้ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะ